สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมวุฒิ เกษตรสมบูรณ์ ผู้อำนวยการจังหวัดสงขลา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ กับผมขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ท่านผู้ชมทั้งหลาย มีความสุข และก็สุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขึ้น แล้วก็ขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และขอภาคใต้โดยบารมีของหลวงพ่อทวดก็ตามนะครับดลบันดาลให้ท่านมีความสุขมีความเจริญ และก็ปลอดจากโรคภัยทั้งสิ้น ขอบคุณมากครับผม